สบายดีมื่อี5มิพามาเฮียนลายแห่ลรยแหย่ลายลำเพลินซึ่งเขาฝึกแล้วก็เขาสมัรประยุกต์ใส่ในมอลำต่างๆเนาะสำหรับผู้ที่ฝึกใหม่เบิ่งเ็าเป็นแนวทางเนาะ ทำอีดนี้ต้องเฮ็ดใน,นนี้ให้มันได้ก่อนแล้วไปบันฝึกเน็นมัก่อน I haven't seen none in แบบเดียวกันเนาะแล้แต่แล้แต่คนสี่ดินไปแนวใดมันมวนกับฝึกไว้นอกแบบ แนี่ก็พอให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะแล้วก็ ได้เบิดนาะส่วนไลนลิงอยู่คีจีนี่มันก็สิมีจีลาซับตือว่าบีบีบีนแกคอโดซีคอเลฟาจีลานี่กกักิกันสากัอย่างคือแบบนี้เนาะนี่นี่ก ลินได้ดินได้สามารถดินได้ ตอนธอิทแมนตัวน,นี้แหละสำคัญเห็ดตัวน,นี้มันได้ต่อมามาฝึกตัวน,นี้ธมิทมันชิกเกะฝึกกันมันไวๆนาอตัวน,นี้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บจบเพียงเท่าน,นี้นาอบางว่าชิเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เคียนใหม่เนาะที่สุดฮัดใหม่ในการลินลายมอลรมพิดพลาดประกันได้ก็ขอโทษขอภายเมียนลงนา